เขาไม่เคยคิดทำอะไรเขาคิดแต่ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองนั่นเอง นะหรือแม้กระทั่ง จะเอื้อประโยชน์กับฮุนเซนนะพอเข้ามาถึงก็แถลงเลยใช่ไหมต่อสื่อมวลชนต่อ ในงานเลี้ยงต่างๆนะครับว่า ไอ้ที่ดินในพื้นที่ในอ่าวไทยเป็นพื้นที่ซับซ้อนจะต้องแบ่งกับเขมรอะไรต่างๆคนละครึ่งเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนี่มันทรัพย์สมบัติของประเทศนะครับคุณไม่ได้มา มีฉันทามติหรือว่า ขอ เป็นเรื่องของบ้านเมืองนะ
ท่านเสรีพิศุทธ์พูดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่หลายๆคนเขาคาใจคือคุณทักษิณใฝ่ฝันที่จะเป็นแบบฮุนเซนโมเดล
นะครับ นะ
มันใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ นะเพราะฉะนั้นเขาเดินแบบนั้นนั่นแหละนะ แต่ตอนเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง